นาฟหลานสาวแพท ณปภาโผล่ตามเฝ้าอาร์ตพศุตม์ถึงกองถ่ายแฟนๆเมนสนั่น เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทำเอาบรรดาชาวเน็ตขาเผือกต่อมกระตุกเมื่อนาฟฉัตรนันท์หลานสาวแพท ณปภา โพสต์รูปทริปอิตาลีสะดุดตามีดาราดังไปด้วยซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นคุณชายหมูกรอบอย่างอาร์ต พศุตม์นั่นเองโดยทางด้านนาฟฉัตรนันท์ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าไอเราก็ว้าวุ่นเลยทีนี่ พ่อค้าหมูกรอบก็หล่อสะด้วยซึ่งทำเอาบรรดาชาวเน็ตแห่ถามกันเพียบว่ายังไงกันแน่คู่นี้ ล่าสุดนาฟฉัตรนันท์ตามไปเฝ้าอาร์ตพศุตม์ทำงานถึงกองถ่ายทำเอาหลายคนสงสัยในความสัมพันธ์ โดยงานนี้นาฟฉัตรนันท์ได้ออกมาโพสต์คลิปขณะที่เข้าไปช่วยดูแลความเรียบร้อยให้กับอาร์ตพศุตม์ ก่อนถ่ายแบบต้องบอกเลยว่างานนี้จิ้นหนักมากแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น